มาร์คทำอะไรอ่ะ
ต้องจะทำแบบเดิมไม่ได้นะพี่
ทำแบบเดิมคืออะไร มาร์ค รู้ก็รู้ว่าอันเดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว มาร์คอย่ามาอย่ามา
เหมือนแบบที่เลวเลย
เปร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 
แต่ว่าข้าไม่ได้เลยเดี๋ยวยืมมือกูละ
คู่เดิมอีกแล้วคู่เดิมอีกแล้วตื้อตื้อตื้อ ทำ quest ทำ quest มีใครเดินผ่านมาไหมไป ไอ้หัวยานไม่มีใครผ่านมาเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สองเลยเหรอ
ไวไวมากพี่ป๊อปมาไม่ทันอ่ะตอนแรกป๊อปเห็นไฟกล้องมันดับอ่ะ
ที่ไหนกันนะครับ
อันนี้จบอยู่ตรงไหนคาเฟ่ปะ
ศพที่ป๊อกโหวตอยู่ห้องกล้องเลยคือไฟกล้องดับปุ๊บป๊อกวิ่งเข้ามาไม่เจอใคร ไม่นานพี่ไฟกล้องมันเพิ่งดับได้ประมาณ5 วิเองมั้ง
โนพี่อยู่ตรงไหนพี่ตอนนี้
นะ
ตอนแรกอยู่แอดมินกับมินแล้วก็เดินลงมาห้องไฟมาดูว่าใครอยู่ห้องไฟซึ่ง MM อยู่ในห้องไฟแล้วเดินขึ้นไปทางซ้าย
ผมเห็นคาเฟ่
ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยพี่
แต่ไอ้ป๊อก
คือของป๊อกมีแค่สวนพี่จอห์นสโนแค่นั้น
ใช่ไหม
แต่ไม่คิดว่า
พี่เอ็มได้ออกเดินทางยัง เขาตายตรงไหนเนี่ย
ไม่ตายตรงห้องกล้อง
เมื่อกี้อะป๊อกเมื่อกี้เลยนะ
แต่กล้องมันไม่รู้ตายที่ไหนไง
อะไรนะ
กี้เลยกล้องมันยังติดอยู่นะจะตายห้องกล้องได้ไงวะ
อ้าวฆ่าเองหมดเองหรือเปล่า
งั้นไฟมันต้องดับนานกว่านี้ดิพี่
เมื่อกี้กูยืนอยู่หน้ากล้องเลยแล้วไฟก็ยังติดอยู่แล้วก็โหวตเลย
ก็มีโอกาสฆ่าเอง
เพราะ MM เพิ่งจะแยกกับผมนะห้องไฟแป๊บเดียวเองก็ช่วงเวลาที่เดินจากหน้าห้องไฟมาแอดมินกับเขา
งั้นถ้ามีคนเห็นใครมีคนเห็นกล้องแดง
ทำไมเพิ่งเห็นไฟดับวะ
เฮ้ยถามก่อนต้นแป๊บนึงขอถามก่อนพี่จอร์นสโนตอนเดินเข้ามา
ไฟมันกระพริบเหมือนพี่ดับ
ไม่ได้สังเกตว่ากล้องว่าดับหรือยังนะไม่สังเกตคือดู
กลัวไหม
มีใครบ้าง
แล้วใครเห็น
question mark บอกตัว
สีแดงเหรอ
กล้องหมายถึงว่า
ยังติดอยู่
ขึ้นกล้องแบบดูอยู่สีแดง
ใช่
ตรงนี้เหรอ
ใครดูอยู่อ่ะ
ก็เห็นพี่เอ็มคนเดียวพี่
ใครเห็นว่าล่าสุดเนี่ยกล้องดูอยู่หรือเปล่าครับมีล่าสุดกี่วิครับมีใครเห็นบ้างครับ
ไม่เห็นพี่แม่มี question mark คนเดียว
หมอพี่มาร์คเห็นตอนนี้เลยเหรอ
แล้วที่ป๊อกคิดว่า
ตอนโหวต
เอาง่ายๆเพราะว่าป๊อก
ก็ล็อกไว้เลยนะว่าป๊อกแน่ๆ
มันประมาณ5 วิพี่คืออาจจะฆ่าแล้วดูแล้วก็ไปหรือเปล่าแต่ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
เฮ้ย สองคนฆาตกรโหวตป่ะนะ
ฆ่าเสร็จแล้วดูมึงว่างขนาดนี้เลยเหรอ
ป๊อกก็ทำพี่ป๊อกก็ทำ
โหวตสองคนเหรอ เอาไหนดีอะฟิล์มมันรู้แล้วอะว่าเราแบบชอบปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบปิดไฟฆ่าอะไรเงี้ย <coughs> อ๋ออันนี้ก็ไม่ได้เหรอ อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ พี่บินตาย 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 พี่บินตายพี่บินตายใครฆ่าพี่บินอะไม่นะ เฮ้ย
ห้องกล้องใช่ไหม
Navigator พี่ตรง
ไม่ใช่ครับห้องกล้องอ่ะห้องกล้องงั้นผม proof ไปเลยว่า question mark ฟิล์มผมอยู่ห้องกล้องครับไม่ได้เป็นครับ ผมเพิ่งเดินขึ้นมานิดเดียวเอง
ศพอยู่ไหนอะผมโดน
ไปถึงเฟสนี้เฟสไหนพี่
ไม่ศพนี้มันอยู่ไกลไงศพนี้มันอยู่หัวยานไอ้กล้องอ่ะมันไม่ใช่แน่นอน เพราะนั้นก็ไม่ใช่เดี๋ยวพูดไม่ผมก็จอห์นสโนว์โอ้โหนั่นก็ได้โคตรกรแล้วอะ ผมจอห์นสโนว์ป๊อกอยู่แอดมินอะ
ผม งั้นผมพูดได้ question mark ฟิล์มผมสีเหลืองสีส้มสีฟ้าสีแดง3คน
ผมโดนขัง
ไม่รู้นะว่าสองคนที่มาหาป๊อกอะมาทางไหน
สองคนคือ
ผมโดนขังอยู่ห้อง
กับพี่จอนนี่แหละ
มาจากห้องไฟ
ก็มาเจอกันแอดมินไง
ฟิล์มน่าจะเห็นพี่ดาวน์โหลดแล้วก็เดินยึกยักยึกยักอยู่แล้วก็เดินขึ้นห้อง แอดมินไปนะ
สีแดงเจอศพตรงไหนหัวยานด้านขวาใช่ไหม
โอ้โห
ก็นั่นแหละแล้วแค่ พี่ก้องกับสีแดงแล้วอะอีกแล้วพี่ก้องอยู่ไหนพี่
ผมโดนขัง ผมโดนขังอยู่ตรง
พวกB1 B2เหรอ
ให้กูพูดหน่อยดิไอผมโดนขังอยู่ตรงห้องคาเฟ่อะแล้วผมก็เจอมาร์คพอประตูเปิดอะผมเจอมาร์คเดินมาจากทางซ้าย
พี่ก้องเดินมาจาก
ใช่มาร์คเดินจากทางซ้ายครับถูกต้องครับ
คือผมอะเห็นสีเหลืองอะตรงห้อง weapon แป๊บหนึ่งอะ
เป็นไปได้
แป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวจริงๆแล้วผมก็เดินมาปุ๊บเรามาเจอป๊อกอยู่ในห้องแอดมิน แล้วก็นั่นแหละสีเหลืองใกล้สุด อีกแล้วพี่ก้องสองรอบ
เอาไงงั้นก็ปล่อยให้เล่นก่อนก็ได้ครับแต่ว่า
ได้อีก wave หนึ่งแต่ว่าผมน่าจะได้ฆาตกรสองคนละได้ละผมชัวร์มากเลย
โหวตกูเลยเดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวพี่ตายนะ
skip skip skip
ผมก็ได้ฆาตกรแล้วเหมือนกัน
กูตายแน่เลยว่ะชิบหายแล้ว
ผมก็ตายเหมือนกันพี่ไม่เป็นไรพี่
เอามากอดกันตายอเล็ก
มั่นใจเลยตอนนี้ผมแบบ
อเล็กมากับกูซ้ายล่างอเล็กมากับกูซ้ายล่างตอนนี้เลย
เงินสีฟ้าไม่ใช่
ใช่อเล็กมากับกูซ้ายล่างตอนนี้มากอดกัน มานี่มานี่
เฮ้ยเอาไงดีอะ เอาไงดีเอาไงดี cooldown ใช่ไหม cooldown reactor เฮ้ยไม่ได้ฆ่าเลยอะ โอเคทำไมไม่มีใครมาทำ O2 เลยวะ แล้วหาพ่อบ้าน หาพ่อบ้านกับอเล็กกันหาพ่อบ้านกับอเล็กกัน มันต้องกอดกันอยู่ซ้ายล่างแน่นอน มันอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันวะ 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 ไอ้มันไปไหนกันหมดวะ เอ้าเฮ้ยคนหายเหลือแต่ฆาตกรปะเนี่ย
เดี๋ยวเกมหน้าให้ลุงไข่หวานแทนมีนนะคะ เขาบอกต้องรอของตั้งก่อน
ได้ครับ
พี่มินไปแล้วเหรอพี่
ตื้อตรึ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  ตรึตรึตรึ ตรึตรึตรึ
ชัวร์ว่ามีคนตายอยู่ทางขวาและคนคนนั้นก็คือจอห์นสโนว์ตาย
ไอ้ป๊อกวิ่งตามผมตลอดเลยเก็บด้วย
ใช่แล้วก็พี่ก้องตอนที่ออกซิ
ก็
reactor ดัง
อันนี้คือพี่ตบตุ่มนี่คือพี่ตบตุ่มหรือว่าเจอศพ
ตบตุ่มตบตุ่ม
พี่ก้องเดินทางขวาครับพี่ก้องเดินทางขวาหน้าห้องหน้าห้อง
แล้ว
ใช่
พี่รู้ได้ไงว่าศพมันอยู่ทางขวา
มาเจอผมที่หน้าห้อง
เดาเอา
med bay ครับ
อาจจะฆ่าแล้วก็กดตุ่มมาพรางศพก็ได้
ไม่น่าจะใช่เพราะทีมพีน่าจะรู้ดีว่าผมไม่ได้ตบไอ้ยไม่ได้ฆ่าใคร
อาจจะเดินไปฆ่าแล้วก็ตบตุ่มไงตรงห้องครับคาเฟ่ไง
ไม่ผมคิดว่าแบบมี double kill แล้วแบบ cooldown จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยผมเลยรีบตบตุ่มก่อนไง
<laughs>
อาจจะแบบว่าจอห์นสโนว์เดินมาแล้วแบบพ่อบ้านก็เดินสวนผมไปใช่ไหมตอน reactor ดังอ่ะพ่อบ้านเดินไป
อันนี้
ใช่ใช่ใช่
จอห์นสโนว์กำลังแบบเดินผิวปากมาอย่างเงี้ยแล้วพ่อบ้านเดินไปก็เอาขาสะดุดแบบจอห์นสโนว์หัวฟาด
ได้
หน้าผากหัวแตกเลือด
หัวตกปุ๊บ
อันเนี้ยของพี่
รองแล้วก็กด
ตายเหรอ
ก้องอ่ะ ยังไม่เป็นไรแต่ผมอ่ะจะเอาสีขาวออกข้อหาที่ question mark พูดอ่ะมันมีเหตุผลตรงที่ว่ากล้องมันกระพริบอยู่อ่ะแล้วกล้องดับกล้องยังไม่ดับอ่ะแล้ว report ขึ้นแล้วก็บอกว่าหน้ากล้องอ่ะน่าจะเป็นป๊อกก่อน
ทำไมพี่ใส่ลายน้อง
ผมต้องถามความจริงผมต้องถามจอห์นสโนว์เพราะจอห์นสโนว์อยู่หน้ากล้องตอน
ตายแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่ที่ผมอ่ะผมอยู่ห้องแอดมิน
แล้วจอห์นสโนว์บอกว่าเพิ่งสวนกับ MM 5วิเองอ่ะก็มีโอกาสที่5วิเจ้าป๊อกจะฆ่าได้
ป๊อกพูดมาป๊อก wave แรกอันนี้ wave แรกเลยนะคือต้องเอาออกจาก wave เนี้ย
เอาเว็บแรกใช่ปะคือถ้าพี่พ่อบ้านสงสัยป๊อกอะป๊อกก็อยากรู้ว่าพ่อบ้านทำไมสงสัยป๊อกแต่คือป๊อกไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาเลยเว้ย
ไม่
ไม่เอาอย่างนี้ดิมึงต้องพูดตัวเอง
เอาข้อมูลจาก MM ไงเอ้ยเอาข้อมูลจากสีแดงไงแล้วก็เอาข้อมูลจากจอห์นสโนว์คือจอห์นสโนว์ไม่ใช่ฆาตกรแน่ๆเพราะเขาโดนฆ่าตายแล้วเขาทิ้งท้ายไว้ว่า5วิสุดท้ายเพิ่งเจอ MM 5วิจอห์นสโนว์ไม่โกหกอยู่แล้วอ่ะ5วิ
ส่วนพี่ question mark
ใช่เพราะว่าป๊อกส่วนพี่เข้ามาซึ่งพี่เขาตายตอนเนี้ยคือป๊อกตัดแล้วว่าไม่ใช่
ต้องโหวตแล้วไม่งั้นก็เพ
คือมาไงมันก็ว่าไม่ใช่
เดี๋ยวโหวตผมก็ได้เดี๋ยวโหวตผมต่ออีกรอบ
มากเลยพี่
ใช่โหวตผมต่ออีกรอบเพื่อความชัวร์
ไม่ถ้าโหวตพี่ฟ้านอ่ะโหวต question mark ดีกว่าเพราะว่า question mark เป็นคนบอกว่าเห็นกล้อง เขาจะมั่วแต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่มั่ว
เอาไงดีอ่ะเขาจับได้แล้วอ่ะมันไส้ใครดี ยังไงเดี๋ยวรอ พ่อบ้านกับอเล็กอยู่ด้วยกันก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยพ่อบ้านมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> ยังไง มาร์คทำอะไรอ่ะ
ต้องจะทำแบบเดิมไม่ได้นะพี่
ทำแบบเดิมคืออะไร มาร์ค รู้ก็รู้ว่าอันเดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว มาร์คอย่ามา
เหมือนแบบที่เลวเลย
อะไร อยู่เดินมาหาผมแล้วบอกเล็กทำอะไรเนี่ยคืออะไร
มาร์คมันฆ่าพ่อบ้านต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ เลือดกระเซ็นเห็นไหมเห็นตรงผ้าปิดตาผมไหมมีเลือดพ่อบ้านยังติดอยู่เลยอ่ะเห็นไหม
แผ่นผมเลยว่าเลือด
ผมยังไม่ได้ขยับเลย ทีแรกผมไม่ได้ขยับ
เห็นว่าบ้านอยู่ตรงไหนเลยชิบหาย
ผมอ่านดาวอยู่แล้วผมแบบเดินลงมาตรงหน้าห้องแอดมินน่ะแล้วมาร์กก็เชือดพ่อบ้านตรงแบบเหลื่อมๆห้องอ่ะผมเดินเข้าไปแบบเลือดกระเซ็นเปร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 ติดหน้าผมเลย ทำไมต้องทำอย่างนี้
ฟังความข้างผมบ้างนะผมไปเบดเบย์แล้วก็จะสแกนตัวก็เห็นผีพี่ฟองสแกนอยู่ผมก็รอสักพักแล้วพอได้สแกนเสร็จผมก็วิ่งมาเห็นพี่ก้องยืน AFK อยู่ตรงคาเฟ่ แล้วก็พี่พ่อบ้านเนี่ยก็ยืนกับแบ็กวนพี่ก้องอยู่ผมก็เลยวิ่งมาแอดมินก็นั่งดูไอ้ดูแผนที่ของแอดมินอ่ะแล้วเสร็จแล้วพี่พ่อบ้านก็วิ่งมาแล้วก็วิ่งออกไปตรงหน้าประตูนั่นแหละแล้วเลือดก็กระเซ็นพี่
แล้วใครอยู่กับผมเมื่อกี้เนี่ยฟิล์ม
พอผมวิ่งออกไปเห็นพี่ก้องยืนอยู่ตรงโต๊ะ
อยู่ที่สองคนน่ะมูลอันไหนมันจะเป็นจริงกว่ากัน
ไม่เล่นได้ต่อนะจริงเล่นได้ต่อนะ
แต่คือกู
ยังเหลือ4 คนน่ะ
skip ก็ได้ skip ก็ได้แต่ว่า
เฮ้ย skip ง่ายเลยมันจะไม่ใจ
ไม่คือตอนนั้นน่ะผมยังไม่ขยับผมอ่านดาวอยู่แล้วพ่อบ้านน่ะยืนอยู่ข้างผมเหมือนแบบคุ้มกันผมหรือว่าอาจจะสงสัยแล้วก็แบบอยู่ใกล้ๆผมอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอ่านดาวเสร็จผมก็กลับมาอีกทีนึงแล้วผมไม่เจอพ่อบ้านแล้วผมก็เดินลงมา
ดาวอย่างนั้นเหรอ
ใช่ผมอ่านดาวมีคนส่งดาวส่งมังกรให้ผมเมื่อกี้
งั้นตอนนี้ฟิล์มกับพี่อเล็กไม่ได้เป็นตัวแน่นอน
โอเค skip ก่อนก็ได้เล่นได้ต่อตื่นตัวแล้วกันทุกคนแยกๆกันหน่อยแล้วก็ตื่นตัว
ผมอ่านมังกรอยู่
มังกรเลย 2,500 ดาวเลย
ใช่ใช่ใช่
หนักใจจริงวะ
ไม่เขาบอกว่า เดินตามมา ไอ้หมา ไปไหนมา แผนเลย ไอ้มาไปไหนมาไปไหน จะกดตุ่มแล้วมา
โอเคแล้ว skip ก่อนก็ได้เล่นได้ต่อตื่นตัวแล้วกันทุกคนแยกๆกันหน่อยแล้วก็ตื่นตัว
ผมอ่านมังกรอยู่
มังกรเลย2,500 ดาวเลย
ใช่ใช่ใช่
กู report ทำไมวะ กู report ทำไมวะเนี่ย
อะไรกันครับ
โป๊แตกแล้วพี่
กูไม่ที่บอกว่าที่เนี่ยกลัวแบบจบเกมแล้วแบบมันจะรัวกันไงมันจะพูดไม่ได้แต่กดปั๊บนี่คือreport เพื่อที่จะบอกว่าเขาส่งดาวมาบอกว่าฆ่าเล็กให้หน่อย
พี่ก้องพี่ก้องเป็นฆาตกรที่อุกอาจที่เคยเจอพี่
ขอบอกไอ้ผี
ทำไมไม่พูดไอ้ฟิล์มทำไมไม่พูดไอ้ฟิล์ม
ขอบอกอะไรพี่ก้องหน่อยพี่ก้องบอกว่าเพราะบ้านสกัดขาผมนะเปล่าพี่ ผมอะเดินสวนพี่ก้องเว้ยพี่ก้องเอาหมัดขวาชกผมเว้ยแล้วก็กลัวผมไม่ตายยิงเอาปืนยิงซ้ำอีกอะ
อะไรวะเนี่ยฆ่าเสร็จแล้วต้อง report เองตอนหน้าคนอื่น
ฮันแน่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป